วนจะเป็นความยุติธรรมหรือไม่มีคนตั้งคำถามกับผมว่าฝ่ายไหนเป็นคนสั่งให้เกิดความไม่ธรรมคือเขามองว่าเนะเขามองว่าเหตุการณ์เนี้เกิดขึ้นเพราะคลิปพยานปากสําคัญคือบุญทรงเตลียาพิลมเนี่ยบอกว่ามีทักษิณยิ่งลักอ่อเยาวภาสั่งมาเรื่องของข้าว g 2 g แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานแลแต่ที่มติที่ประชุมเนี่ย6ต่อ1 ก็ให้มีการกันตัวบุญทรงเตลิยาพิลมเป็นพยานนะครับในเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีข้าวไอกอดมัน G2G นะฮะของไตรงสุวรรณคีรีก็ทราบว่าไตรงรอดแต่คนอื่นไม่รอดนะครับเรื่องนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าเรื่องนี้ราตรีอีกยาวยังไม่จบง่ายๆแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมขิดวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววีหกหนึ่งนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเจดแดงเกี่ยวข้องกับทักษิณเกี่ยวข้องกับปูปรากฏว่าสอรอดคดีจำนำข้าวนะครับบางคนตั้งคำถามมันเกิดอะไรขึ้นและที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร เกี่ยกับการฮะสื่อมติชนนะสื่อของเขาเนี่ยแหละนะรายงานบมกัแมวปูเจ๊แดงรอดสอรอด G2G2 นะครับหมอโดง่งบริษัทเอกชนติดบ่วงนะครับปปชชี้มูลพิษจำนำข้าวนัดตัดสินมันเส้น21บธันวาคมนี้นะครับแมวปูเจ๊แดงสองรอดคดี G2G2 นะฮะเป็นข้าว G2G หมอโดง่งบริษัทเอกชนติดบ่วงนะครับ ปปชชีช้มูลพิจำนำข้าวมันเส้นนัดตัดสิน21ธันวาคมนี้นะครับเมื่อวันที่20ทธันวาคมที่ผ่านมามีรายงานข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชแจ้งว่าในการประชุมคณะกรรมการปปชวันเดียวกันมีการพิจารณาคดีนะครับข้อกล่าวหาคดีระบายข้าวแบบ G2G ภาคสอซึ่งมีการกล่าวหานายบุญทรงเตริยาพี่หล่ม เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกนะครับเช่นทักษิณชินวัตรยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัตรีนะครับแล้วก็เยาวภาวงสวัสดิ์อดีตสสพักเพื่อไทยโดยที่ประชุมคณะกรรมาการปปชได้มีข้อมูลชี้มูลความผิดพันตรีนายแพทย์บีรวุฒินะครับอดีตเลขาธิการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับพวกเช่น อเอก,กชนกลุ่มเอก,กชนกลุ่มสนับสนุนการการะทำความผิดประมวลกฎหมายอาญาตามมาตรา86ขณะที่ในส่วนของอดีตข้าราชการกระทรวงพาณิชย์นางปราณีศริพันธ์เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศถูกชี้มูลความผิดนะครับแค่ทางวินัยร้ายแรงไม่ได้โดนคดีอาญาเนื่องจากเห็นว่าเป็นการการะทำความผิดในลนักษณะประมาทเลเล่ไม่ตรวจสอบสัญญาการซื้อขายให้รอบคอบว่า รัฐวิสาหกิจจีน4ี่แห่งที่มาซื้อข้าวจ2 g ีนั้นได้รับการมอบหมายอย่างเป็นทางการจากจีนหรือไม่ส่วนบรรดานักการเมืองที่ถูกกล่าวหาเช่นบุญทรงนะครับเตริยาพิลมเมื่อครั้งดํารงตําแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ทักษิณชินวัตรนะครับยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็เยาวภาวงษ์นะฮะที่ประชุมมีมติตีตกข้อกล่าวหาทั้งนี้นะครับในส่วนของบุญทรงที่ประชุมคณะกรรมการปรปรช มีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในประเด็นเรื่องข้อกฎหมายโดยคณะกรรมการปรปรชบางรายเห็นว่าการปันตัวบุญทรงเป็นพยานนั้นไม่ชอบด้วยข้อกฎหมายเนื่องจากเคยตกเป็นผู้กล่าวถูกกล่าวหาและจำเลยในคดีข้าว G2 g ูภาคแรกอาจขับขัดกับหลักการอย่างไรก็ดีที่ประชุม6ต่อ1เห็นว่าให้การตัวบุญทรงเป็นพยานจึงไม่ถูกชี้มูลความผิดในครั้งนี้ในส่วนของทักษิณยิ่งลักษณ เยาวภาเคยตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาคดีระบายข้าว G2G ภาคแรกมาแล้วและคณะกรรมการปปชนะครับขณะนั้นมีมติไม่แจ้งข้อกล่าวหาดังนั้นบุคคลทั้ง3ารายมาแจ้งข้อกล่าวหาจะพิจารณาอีกครั้งหากไม่ชอบด้วยกฎหมายจะเป็นการฟ้องซ้ําส่วนมีการกล่าวอ้างของบุญทรงว่ามีการบันทึกเทปสนทนาลับที่โรงแรมชื่อดังระหว่างทักษินที่โฟนอินเข้ามาหาบุญทรงนะครับ ยิ่งลักนะเยาวภาเพื่อสั่งการเข้าจีต g จีนั้นปรากฏข้อได้จริงว่าเป็นเพียงการกล่าวอ้างของบุญทรงไม่มีเทปลับสนทนาดังกล่าวอยู่จริงจึงไม่มีพยานหลักฐานใหม่ที่นำบุคคลทั้ง3าคนมาพิดาให้ข้อกล่าวหาตกไปนะครับรายงานกล่าวว่ากรณีการกล่าวหาซื้อมันสับปะหลังแบบ G2G 3ีสามสำนวนคือ1กรณีการกล่าวหานางทิวา นาคาใสาเมื่อครั้งด,งงดํารงต,รญญงต,งต,งตําแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่ายยการกระทรวงพาณิชย์กับพวก2กล่าวหานายบุญทรงเตริยาพิรงเมื่อดารงตําแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กับ3กรณีการกล่าวหานายไตรรงสุวรรณคีดีเมื่อดํารงตําแหน่งเป็นรองนายกมนตรีกับพวกนะฮะมีการเลื่อนการพิจารณาออกไปในเป็นวันอีกช่วงเวลาต่อไปในเชิงงานวิะห์นะครับก็ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสข่าวเรื่องนี้ดังมาก นะครับดังมาโดยตลอดนะครับสรุปนะในเชิงงานวิเคราะห์ของเรื่องนี้นะปปชก็จะไม่ทําการชี้มูลความผิดตระกูลชินวัดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นยิ่งลักไม่ว่าจะเป็นทักษินไม่ว่าจะเป็นเจ๊ดแดงนะสามพี่น้องเนี่เขาก็จะไม่มีการชี้มูลความผิดการไม่ชี้มูลความผิดครั้งนี้ คณะกรรมการปปชก็อ้างว่าคลิปเสียงที่บุญทรงอ้างและถูกกันเป็นพยานนั้นไม่มีอยู่จริงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับก็คือว่าข้าราชการที่เกี่ยวข้องนะก็ต้องถูกดำเนินคดีนะครับสิ่งที่น่าสนใจมีคนตั้งคำถามว่าเอะกระบ,บวนการยุิธรรมเนี่ยเชื่อถือได้หรือเปล่าในเชิงงานสังเคราะห์ฮะปปชก็เปรียบเหมือนอายการ ะะตอนนี้ก็นําพยานหลักฐานมาพิจารณาที่ผ่านมาประธานปปชก็บอกว่าคดีนี้ล่าช้าหน่อยนะะเพราะว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานเนี่ยนะฮะมากถึง1น0 0 0หมื่นหน้าคดีข้าว g 2 g เนี่ยนะ,ะเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตนะครับหมดอายุความไม่ไม่มีอายุความนะครับไม่มีอายุความหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นั่นหมายก็ว่าคดีนี้ ยังมีคดีที่เกี่ยวข้องอีกไหมมีอยู่300กว่าคดีเพราะว่ามีการอนุมัติไป300กว่าครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็น G2G ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนำข้าวนะครับที่ผ่านมาคดีแรกปอกไปเรียบร้อยศาลสั่งจำคุกบุญทรงเตลิยาพิทลมยิ่งลักโดนมาตรา1 5, นึหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศเหตุ <S <S <que ath> การณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากอะไรหลังจากที่ทักษิณชินวัตรเนี่ยนะฮะก็ให้ลูกสาวไปถวาย เขาเรียกว่าพระอาการของพระองค์พาหลังจากที่ทักษิณก็บอกว่าจะเลิกจัดกลับเฮ้าเพื่อถวายพระอาการให้นักการเมืองหยุดนะซึ่งก็จู่ๆก็มีข่าวนี้เกิดขึ้นมานะครับเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้นะเป็นอย่างไรเรื่องนี้ยังไม่จบฮะนะเรื่องนี้ยังไม่จบนะ,บนบนะบส่วนจะเป็นความยุติธรรมหรือไม่มีคนตั้งคำถามออกับว่าฝ่ายไหนเป็นคนสั่งให้เกิดความยุติธรรมคือเขามองว่าเนะเขามองว่าเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเพราะ คลิปพยายนปากสําคัญคือบุญทรงเตลิยาพิลมเนี่ยบอกว่ามีทักษิณยิ่งรักเยาวภาสั่งมาเรื่องของข้าว g 2 g แต่ปรากฏว่าไม่มีหลักฐานและแต่ที่มติที่ประชุมเนี่ยหต่อ1ก็ให้มีการกันตัวบุญทรงเตลิยาพิลมเป็นพยายนนะครับในเรื่องนี้ส่วนเรื่องคดีข้าวไอคอนมัน g 2 g ะะของไตรงสุวณคีรีก็ทราบว,ว่าไตารงรอดแต่คนอื่นไม่รอดนะครับเรื่องนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะฮะว่ายุติธรรมหรือไม่ยุติธรรมแต่ผมเรียนหุ้นส่วนว่าเรื่องนี้ราตรีอีกยาวยังไม่จบง่ายๆแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องของจำนำข้าวนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทสักเจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะเราเชื่อว่าคนไทยยังรักกันแต่ด้วยสถานการณ์ต่างๆ มันทำให้อะไรเปลี่ยนไปก็ตามแต่เรายัางอยากเห็นรอยยิ้มของวันนั้นอีกครั้ง โง่าด้วยบารมีปกเกลาเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใสใครคิดบังอาจมินทินทององไทยเราพรอะพระใจป้องูไทยและองราชันรักกันไวเ้เถิดเราเกิดร่วมแมนไทยจกกัดแต่ภาค on <laughs>